ค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆเด้อก็เหมือนเดิมนะคะ อยากมีเงินเราต้องรู้จักทำมาหากินนะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ก็คือว่าพี่หญิงแกร่งเนาะลงทุนเพียง 600 บาทนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าง่ายๆ เอาลูกชิ้นมาทอด แค่นี้แหละ แล้วเราก็ขายนะคะ ขายไม้ละ 5 บาท อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็อยากมีเงินเราต้องรู้จักทำมาหากิน ส่วนอันนี้เป็น เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดเข็มนะคะ มันจะมีสองแบบหูหนูกับเห็ดเข็ม ก็เอามาทอดเป็นแพแบบนี้นี่ แค่นี้แหละ แล้วก็ขายไปเถอะ ขายพอดีพอได้ 5 บาทนะคะทำตามกันได้นะคะเพื่อนๆ เพียงลงทุนไม่ถึงพัน600 บาทนะคะกำไรถ้าขายหมดครึ่งต่อครึ่ง เรื่องของเรื่องอ่ะอยากจะทอดกินด้วย อันนี้ทอดกิน อันนี้ครอบครัวก็ได้กินด้วย แล้วก็เอามาต่อยอดเพื่อเป็นการกระตุ้นที่ว่าเราหาเงินนะคะ ตรงนี้เพราะความขยันนะคะ อย่าไปอายทำกิน โอเคค่ะ ฝากคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทำตามกันด้วยเด้อ5 บาทเราก็อยู่ได้ขายของเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ทำตามพี่หญิงแกร่งกันได้นะ ค่ะก่อนสวัสดีค่ะ